เรียกว่าเหตุ12ข้อง 14 เหตุ12 ข้อง14
ตอนนี้เราก็มาถึง
1 เดือน1
วัด
ปีมี 12 เดือน
พระธาตุกลางน้ำ
นี่มีบุญทุกเดือนคุณโยม
เพิ่นมาตอนที่เขามีงานพอดีด้วยครับสุดยอดเลย
มีบุญทุกเดือนเพราะอย่างเพราะหนึ่งคนเราเกิดมาเป็นในศาสนาพุทธ
แต่ว่านี้ยัง เขาตั้งร้านตั้งเวทีกันอยู่เลย
ก็ต้อง
แต่มีคนมาปูเสื่อรอแล้วครับบ่งบอกเลยว่า
แม้แต่ขนาดพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ยังสอนว่าหนึ่งต้อง
มันสุดยอดจริงๆ
รักษาศีลสองต้องให้ทาน
ไอ้ที่เสื่อที่รองนี่คือเขามาปูจองนะการ
สาม ต้องภาวนา
เขามาปูไหนไหมเขามาปูจองไว้ว่าแบบมีหมอลำมีอะไรเขาจะมาปูจองไว้ก่อนเลย
ภาวนาคือหยังก็คือการสวดมนต์ภาวนาเจริญสติมีสมาธินั่นแหละเขาเรียกว่าบุญ
เพราะว่ากลางคืนมาคือที่แบบเฮ้ยนี่เสื่อฉันมาจองแล้วแบบเนี้ย
จึงจะบังเกิด ท่านผู้ใดมันทำท่านดูผู้นั้นก็สิบ่อึดอยู่บ่กิน
แบบมันเป็นบ้านๆมากสมัยก่อนก็ประมาณนั้นไง
นะเงินทองมันสิมาเอง แล้วคนทำบุญแล้วไปนอนอยู่บ้านเอ๊ะพระเพิ่นคือว่ามันสิมาเองคือบ่มามันบ่มาจังซั่นเด้
ไม่ใช่ นี่ครับ
นะเขาทำบุญแล้วเขาก็ทำการทำงานไปพร้อม
อันนี้องค์จำลอง อันนี้องค์จำลองครับ
นะมันก็จะได้มาอัตโนมัติเพิ่นว่าบุญเฮาคือกันถ้าเราคนทำบุญว่าเอ๊ะทำบุญดูอยู่คือบ่เห็นบุญ
เดี๋ยวเราไปลงเรือไปเนี่ย
นะบุญมันบ่ได้บังเกิดขึ้นทันที แต่คือกันนะเขาก็ปลูกผลไม้ปลูกบักม่วงปลูกบักพร้าวฮอดการฮอดเวลาเขาจังสิได้กินผลบุญเฮาคือกันกันเฮาสร้างบุญไว้ผลบุญนั้นมันจังสิไปออกที่หลัง
สุดยอดเลยครับมาแบบบังเอิญบังเอิญมาก
ผลบุญนั้นจะติดตามตัวเราไปถึงเราไม่เห็นก็ตาม
ทำบุญด้วยกันชาติหน้าเดี๋ยวไปเที่ยวกันอีก
ถึงเรามองไม่เห็นก็ตามผลบุญนั้นก็จะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ สังเกต
เดี๋ยวมาทำบุญครับไป ลงเรือก่อน โอ้อันนี้เขามีโรงทานนะครับ บรรยากาศ กินน้ำก่อนอยากกิน นี่น้ำครับ อันนี้คือ
ของวัดศรีเกตอันนี้ป้ายเพิ่น
อ๋อคือ
ป้ายไม่ได้ติดป้าย
อ๋ออันนี้คือกินได้หรือว่าขายหรือว่า
กินได้ค่ะไม่เอามาลงทานไม่ได้ขาย
อ๋อครับนี่นะครับมีน้ำอะไรบ้างครับเนี่ย
ป้ายอยู่วัด มีน้ำกระเจี๊ยบมีน้ำใย
อ๋อ
มาจากวัดศรีเกตเนี่ย
เอาอะไรเอาอะไร
เอาอันนี้จ้ะ
กระเจี๊ยบโอเค
แค่ครึ่งแก้วก็พอนะจ๊ะ
นั่นเดี๋ยวผมลำไย นี่ครับ เขามีงานนี่งานอะไรอะครับเป็นงาน
งานประจำปี
เป็นสมโภชแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ก็ โรงทานกำลังจะ
เหมือนเป็นงานประจำปี
หลั่งไห
วัดแบบนี้นะครับ
ลมากขึ้นกันโรงทานเป็นลูกหลาน
สุดยอดเลยครับเรามาตอนที่แบบ
โรงทานลูกหลานของพระธาตุล่านอง
งานวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
นะก็ได้มีจิตใจใสศรัทธาเพิ่นก็ได้นำโรงทานมา
นี่ครับ อร่อยปะ
ตอนนี้ก็มาแจ้งความประสงค์ โรงทาน
พี่ชอบแบบนี้น้ำกระเจี๊ยบน้ำแบบเนี้ยที่พี่กินแบบ
ตอนนี้ก็มาเยอะนะโรงทานของเรานี่มาทุกมื้อ โรงทานของเรานี่มีทุกวันจนกว่าจะไปจบสิ้นงานในวันที่ 11ก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทาน
ที่ต้ มนะแล้วใส่ขวดแช่ตู้ไว้อะ
แอนไทยบีสโต จากนิวยอร์ก มาจากสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็ขออนุโมทนาบุญเด้อกับเจ้าภาพโรงทานแอนไทยบีสโต นะก็ขอ บุญบารมีขององค์พระธาตุล้านหนองจงไปซอยปกปักรักษาให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
ท่าเรืออยู่ฝั่งโน้น ท่าเรืออยู่ฝั่งโน้น ไปขึ้นเรือตรงโน้น
ให้เพิ่นที่จะความสุขความเจริญให้กิจการงานเจริญก้าวหน้าต่อมาก็มีโรงทานเจรัก พร้อมครอบครัว ข้าวเหนียวหมูทอดน้ำอัดลม แต่ก็ขออนุโมทนาบุญ โอ้อันนี้ประกาศลั่น เนื้อย่าง15 หยวน อ๋อคุณกัญญากร
การไปยืนตรงนั้น
นามสกุลนี่โยมแม่
แล้วก็ชี้ข้างบนเดี๋ยวถ่ายรูปพระป่าลอยฟ้า
ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณกัญญากรแก้วคุณเมืองเพิ่นก็ได้มีจิตใจใสศรัทธา เพิ่นก็ได้มาร่วมทำบุญนำงานนมัสการพระธาตุหนองจำนวนปัจจัย500 บาทก็ขออนุโมทนาบุญเด้อให้ครอบครัวของท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำมาค้าขายกิจการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
พระป่าลอยฟ้า
ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้พันสำเร็จพันสำเร็จพันสำเร็จเด้อคุณโยมพร้อมกันนี้ก็ยังอนุโมทนา
อร่อย
บุญกับเจ้าภาพโรงทาน นะก็ขออนุโมทนาบุญ
ของกิน เยอะเลยครับ
นะกับเจ้าภาพโรงทานต่างๆนะเจ้าภาพโรงทานต่างๆพร้อมทั้งพุทธศาสนิกชนนะที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดจากต่างถิ่นทุกสาขาอาชีพนะไม่ว่าสิเป็นพระพุทธเจ้าก็ดีนะเพื่อจะได้มาร่วมทำบุญอนุโมทนาบุญกับงานนมัสการองค์พระธาตุลาดน้องขึ้นหรืออีกอย่างหนึ่งนะก็คือเป็นบุญเดือนสาม
ตลอด ของกินเยอะเลยครับเป็นโรงทานครับกินฟรีหมดเลยนะทุกร้านนะครับ เพื่อที่เดี๋ยวเราค่อยมาปล่อยปลา
บุญเดือนสามที่ได้จัดขึ้นทุกปี เพื่อจัดขึ้นทุกปีเพื่อน้อมรำลึก เพื่อน้อมรำลึกนึกถึงเพื่อบูชา
นี่ครับจุดปล่อยปลา
เพื่อเป็นการบูชา องค์พระธาตุลาดของคุณโยมเอาสำหรับคุณโยมที่ว่าก็ถึงแล้วเด้อ
เราต้องไปขึ้นเรือไหม
แต่มาหอดแล้วก็ขอเชิญมาร่วมทำบุญสร้างบุญสร้างบารมีมาบูชาผ้าไตร
เขาขึ้นเรือ อะไรแล้ว ไปไหว้กลางน้ำนะครับ
ผู้ใดยังไม่ได้ผ้าไตรจีวรดอกไม้ธูปเทียนก็ขอเรียนเชิญมาบูชาได้ที่กองอำนวยการ
ปะ เรากำลังจะเดินลงไปเพื่อจะไปขึ้นเรือนะครับไปไหว้
บูชาตามกำลังศรัทธา
พระธาตุกลางน้ำที่เป็นพระธาตุองค์จริงๆที่ได้จม
บูชาตามกำลังศรัทธาก็บูชาผ้าไตรจีวรดอกไม้ธูปเทียนเพื่อจะได้น้อมไปถวาย
ลงไปในน้ำนะครับ ผมดูรายการที่เขามาถ่ายอ่ะพี่ดูรายการที่เขามาถ่ายก่อนหน้านี้ว่าแบบประมาณว่าพระธาตุเนี้ยเหมือนแบบว่า
แก่องค์พระธาตุลาดหลวงของ ลูกหลาน หรือว่าเจ้าจังหวัดหนองคาย
ยาวประมาณ10 กว่าเมตรเลยอ่ะ
เป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นพระธาตุที่
แล้วก็นอนลง
ของชาวจังหวัดหนองคายและลูกหลานชาวจังหวัดหนองคายได้
ลงไปก่อนรายการ
น้อมเคารพสักการะบูชาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเพื่อน
พี่ถ่ายข้างหลังตามไป
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราชาวศาสนาพุทธ ผู้ใดยังไม่ได้ผ่านใจ
การหันหน้ามา
ยังตรงสภาพทางของอำนวยการนำมาบูชาผ้าไตรทำบุญตักบาตรไว้แต่
โอเค สวยแล้วไป
พร้อมกันนี้ก็ยังมีพระประจำวันเกิดผ้าป่าลอยฟ้าปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์ตักบาตรสวรรค์รวมกัน 200 องค์พระธาตุ
ถ้าไม้หักนี่ไม่ต้องสงสัยเลย พี่เอง
ตักบาตรสวรรค์ทำบุญผ้าป่าประจำวันเกิดด้วย ตัก บาตรสวรรค์ความเปล่าประจำวันเกิดมีมองดีมองเดียวเนี่ยคุณโยม
พี่ให้การนำร่องก่อนไง พี่สุภาพบุรุษมากเกิดอะไรขึ้นคือการก่อนเลย
นะบ่เชื่อไปหาเบิ่งโลดเด้อ งานพระธาตุหม่องไหนบ่มีได้มีแต่หม่องนี้หม่องเดียวตักบาตรสวรรค์ มีพระป่าประจำวันเกิดนะตักบาตรประจำวันเกิดก็เป็นการบูชา
ตรงไหน
นะบูชาเทวดาบูชาพระประจำวันเกิดของเรานะบูชาแล้วชีวิตของเราจะก็จะดีขึ้นนะก็จะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะในหน้าที่การงาน
ผมไม่กลัวตัวผมอะผมกลัวกล้อง <laughs> อ๋อ
ในหน้าที่การงานก็ดี ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวชีวิตคู่ครองหรือว่าชีวิตที่ครอบครัว
โอเค
ก็จะประสบพบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป นะฉะนั้นแล้วนะเฮาก็มาทำบุญ
เดี๋ยวเราจะลงเรือนะครับ ไป ไหว้พระกลางน้ำ
ประจำพระประจำวันเกิดมีโยมโยมมีคุณโยมเจ้าหน้าที่สอบถามได้เลย เอาปัจจัยใส่ตู้แล้วก็หยิบเอาจานเหรียญเลย ตามกำลังศรัทธา
การหันมา
ตามกำลังศรัทธาแล้วก็เอาปัจจัยใส่ตู้
เยอะไป โอเคนั่นแหละหันแต่ตามา
นะแล้วก็หยิบเอาจานเหรียญเกิดวันไหนก็ใส่ลงไปหน้าพระพุทธรูปองค์นั้นแล้วก็มาทำบุญตักบาตร108อันนี้ให้ครบ108
หันหน้ามา โอ้โห
บาท มี108 บาทการทำบุญตักบาตร108ก็เหมือนกับเราได้ไป
สวย
ทำบุญตักบาตรกับพระสงฆ์108 รูปนะ
นี่ครับสุดยอดเลย
ฉะนั้นแล้วมาทำบุญที่นี่ได้ครบทุกอย่างมีทุกสิ่งทุกอย่าง
เดี๋ยวพี่ถ่ายการให้มา ถ่ายเดี๋ยวไปใกล้ๆก็ได้ เอ้ย ตรงนี้ก็สวยพี่ถ่ายให้เราได้มีรูปไง
นะไม่ว่าจะเป็นพระป่าลอยฟ้าปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์บูชาผ้าไตรจีวรดอกไม้ธูปเทียนเพื่อจะไป
เรือออกแล้วครับ
บูชา บูชาองค์พระธาตุท่าหอ บูชาองค์พระธาตุ
เออ
สวรรค์ บูชา พระประจำวันเกิด เป็นคนอะไร
แสงมันเข้าด้านเดียวอ่ะ มันสว่างข้างเดี๋ยวรอไปกลางน้ำ เดี๋ยวติดตามดูครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาถึงตัวพระธาตุแล้วครับ นี่นะครับพระธาตุกลางน้ำครับ โอ้โห เทียบข้างหน้าเลย เทียบ โอ้โห เทียบตัวพระธาตุเลยครับ เสียดายเราไม่ได้ซื้อดอกไม้อะไรมา โอ้อ๋อ ผูกหัวเรือไว้กับ เจ๋งว่ะ การไปไหว้ปะ ไปกราบปะ หัวเรือ
เนี่ยตอนนี้ที่วัดมีงานอยู่นะ
นี่ครับ
มีชาโด ปูเสือรอแล้วอ่ะข้างบน ปูเสือรอหมดแล้ว
เป็นไงบ้างการตอนนี้เราอยู่กันกลางแม่น้ำโขงอะ
ป่า
<laughs> น่ากลัวปะ
เขาเรียกว่าป่าลอยฟ้า
ดูน้ำดูน้ำ นั่นดูน้ำครับที่ผ่านพระธาตุครับโอ้โห
น้ำไม่เป็นไรครับ
สาวภูเก็ตครับครั้งแรกกับการมาแม่น้ำโขงใช่ไหม
ใช่
ลูกอันดามัน ภูเก็ตมาอยู่กลางแม่น้ำโขงจากเดิมอยู่กลางอันดามันใช่ไหม <laughs> เมื่อเช้ายังอยู่ริม ชายหาดอยู่สนามบินเลย เออ ใช่คือผ่านแหวกไง แหวกองค์พระธาตุแล้วมันขมวลไงตามหลักน้ำมันหมุนอยู่แล้ว ไม่ต้องสืบว่า ข้างล่างจะลึกขนาดไหน <laughs> บรรยากาศดีมากครับ
น้องกลัวเปล่าอ่ะ
มีงานประจำปีด้วยนะครับเรามาช่วงจังหวะแบบ คิดถูกเลยที่แผนทริป ที่หนองคายหนึ่งคืน ครับยังไงติดตามชมด้วยนะ
ไปแล้วเป็นไงแล้ว มาหมดแล้ว
ครับ เดี๋ยวการจะเป็นตัวแทนเรา ไปไหว้ พี่ฝากบุญไปด้วยนะ <laughs> กันทำไมพี่ไม่ไปเองวะ <laughs> พี่ฝากไงพี่ฝาก ฝั่งด้านนู้นนะครับ ประเทศลาว มีรถตักดินตักทราย
บอกว่ารู้เลยนะครับ
สวยงามมากเลย เดินดีๆนะ ปล่อยไว้ตรงเนี้ย ได้ ไปเลย เชิญเลยจ้า ไปแล้วหมอการไปแล้วหมอการไปแล้ว ไหนๆมาถึงแล้วเนาะ
คนแรกเลย
เดี๋ยวหมอการไปไหว้ผมขออนุญาต
ถ้าใครมา
นี่ครับหมอการบอกขออีกรอบ
แม่ถ้ามาเที่ยวต้องมานะ ในกลางน้ำนะครับ
การอย่าลงไปนะไม่มีใครงมให้นะ ไหว้ไหว้
อะไร
เรามีโชคลาภวาสนาด้วย
ไม่ได้แปะเลยเดี๋ยวไปแปะใหม่
ครับ
หอมปะ
แปะตัวอ่ะ
แปะตัว
ได้ยังได้ยังได้นะ
ทำไมหอมเนาะโอ้ยได้แล้วรูปหน้ารูปหัวพอแล้วเป็นสิริมงคลพอแล้ว เอาแค่เชื้อหรอกแกไม่ต้องโกยมาทั้งหมด <laughs> เขาแค่แตะแบบ
กวาด
สาธุ โชคลาภโชคอะไรโชคดีมีชัย
ขุดมาดินติดมาด้วย
น้ำข้างน้ำมนต์ท่าน
ถ่ายรูปนี้หน่อย โอ้โหอย่างกับดาราเลยใช่กล้องสามตัว
บรรยากาศเมื่อกี้ส่งหมอการไปแตะแป้งมาหมอการกาโกยมาหมดแล้วนะ
อีกหลายๆรูป
พี่ครับนี่คือน้ำขึ้นหรือน้ำลงหรือว่าน้ำขนาดไหน
น้ำลงครับ
นี่คือลงแล้วใช่ไหมครับถ้าน้ำขึ้นนี่แสดงว่า
ไม่เห็นพระธาตุนะครับ
โอ้ อ๋อ
นะครับสูงเท่าครับฐานแรกครับ
เฮ้ย
ฐานแรกสูงครับ
โอ้โห นี่ครับปลาไหล จ้าไปปล่อยจ้าเดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วจ้านี่หมอการ โชว์หน่อยโชว์ไหลหน่อย
ตามกำลัง
นี่ไปเราไปปล่อยปลา
เหรียญเปลี่ยนสตางค์ จากแบ่งพัน
คือแบบ
500
ปล่อย
จากแบ่ง
ปล่อยปลาไหลอะครับคือมันเป็น
ร้อย
ปลายาวไง เหมือนเราได้มาปล่อยพญานาคประมาณนั้นนะครับ
จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการ
จ้าจ้า
แลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์ หลังจากนั้น เสียงมันบอกออกค่ะ มันบอกครับ เชิญได้เลยค่ะเปลี่ยนสตางค์เชิญทางนี้นะคะ
จ้า
หรือว่าผู้ใดที่ ต้องการ
มองไม่เห็นขาตัวเอง
บ่ว่าจะเป็นผ้าไตรจีวรดอกไม้ธูปเทียน กระตรงประมาณทางที่ค่ะกองบริการ จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการสำหรับ ดอกไม้ธูปเทียน ในดอกไม้ธูปเทียนก็จะมีอย่างแน่ เพราะว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนนะคะ
ปลาน้อยกลับสู่โขงครับ
กิ่งไม้เงินทองกิ่งไม้เงินกิ่งไม้ทอง ให้พี่น้องบ้านเฮาเอาจตุปัจจัยนะคะ
ได้ปล่อยมาปล่อยที่ปลาแล้วครับ
และอนุโมทนานะคะ
กระเป๋าตั้งห่างๆเลยจ้ะ
ต้นโพเงินอยู่ด้านขวามือต้นทองอยู่ทางซ้ายมือ เพราะฉะนั้นพวกเงินพวกทอง
มา เชื่อ
ตัวนำผ้านะคะเป็นผู้สงฆ์ใหญ่ในการบูชา
ไปอ่ะ
พระในบ้านคือคุณบิดามารดา หลังจากนั้นก็ไปเวียนสามรอบ เวียนสามเจ็ดนาฬิกาเรียกว่าทักษิณานุปทาน วนสามรอบเรียบร้อยให้พี่น้องบ้านเฮาเข้าไปในใจ องค์พระธาตุนะคะจะมีพระพุทธเจ้าพระภิกษุ นางรออยู่แล้ว ที่จะรับ ผ้าไตร และก็จตุปัจจัยต่างๆหลังจากนั้นให้เดินขึ้นไป บนบันไดสวรรค์ บันไดสวรรค์มีอย่างแน่ ก็จะมีบ่ว่าจะเป็นผ้าป่าสวรรค์นะคะ เป็นผ้าป่าประจำปีวันเกิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ อาทิตย์ จะให้พี่น้องของเฮานี่เนาะ สร้างบุญสร้างกุศลตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของ จำได้มือเดียว นะคะ กำลังแปด หลังจากนั้นแล้วลงมาทอดผ้าป่านาวาสวรรค์ค่ะผ้าป่าลอยฟ้า สำหรับพี่น้องบ้านเฮานะคะที่อยากจะ ทอดผ้าป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์ ให้มาติดต้นน้ำกันสร้างบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่11ที่ บริเวณพุทธสถานลานบุญ พุทธเจดีย์ พระธาตุลานอง พี่น้องบ้านเฮาปีละหนึ่งเทื่อปีละหนึ่งครั้ง365วันจะได้เวียนมาพอกันเทื่อหนึ่งในวันขึ้น15ค่ำเดือน3จะเป็นมือขึ้นเพ่งเนาะเพราะฉะนั้นหลายๆท่านได้ ขอประชาสัมพันธ์นะคะ
สา
สำหรับท่านที่เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์รถจักรนี่แหละ
ธุ
ปลาไหล
ก็เบิดนั่นแหละค่ะมีคนเล่า
เดี๋ยวดูหมอการก่อนครับการ
ผู้ใดเป็นเจ้าของรถจักรเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ รถจักรยานยนต์นี่แหละค่ะ
ยังโอเคอยู่ไหมอะลูก
กรุณา
โออยู่
นำรถออกจากบริเวณ
ปล่อยไปท้องน้ำเลย
ไม่จับดูว่ามัน
หน้า
เดินอยู่เดินอยู่เป็นอยู่เป็นอยู่
ลานองด้วย
ทักทายทักทาย
เพราะว่าเจ้า
ถ่าย
นี
หน้าที่จะเค่ลียร์
ระวังอะไรตกลงไปด้วยนะ
พื้นที่แล้วค่ะ
ไปแล้วครับ
ท่านที่เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ทุก
ไปแล้ว
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
คัน ที่จอดอยู่ตรงหน้า
ดูเหมือนไม่อยากจะออกนะ
หัวติดว้าไป
กองอำนวยการ
ไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย
แล้ว
มาเอารถจักรยานยนต์ออกจากบริเวณตรงนี้ให้
โอเค หมอการถือกล้องด้วยจ้ะ
โชคดีนะ
เรียบร้อยด้วยเจ้าหน้าที่จะเคลียร์พื้น
ว่ายน้ำไม่แข็งแล้ว <laughs> น้ำพาไป
เพื่อที่
นี่ โอ้ยตอนนี้แข็งแรงสาธุเมื่อกี้อยู่ในนั้นแล้วเบาๆนี้มาแข็งแรง
อ๋อไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้
อยากลา
ถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อ
ไปติดๆอยู่
จ้ะ
โอ้ลูกสาวลา
จ้าไปนะให้ความสุขโชคดีนะ
ลูกสาวลากันนะ
สร้างลูกสร้างหลานเยอะๆ
เอา มาเอาจักรยานยนต์ออกไปด้วยกันละกันเนาะเจ้าหน้าที่เพิ่นจะเคลียร์พื้นที่แล้วค่ะ
โอ้โหตัวใหญ่ว่ะเวลาลงน้ำแล้ว
กรุณาจอดไว้ด้านนอกไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือรถจักรยาน
เรียบร้อย
เจ้าหน้าที่เพิ่นจะเคลียร์พื้นที่ออกหมดแล้วเด้อค่ะ
รู้สึกดี
เพิ่นจะใส่พื้นที่แล้วค่ะ ไม่ได้จอดตรงนี้เด้อค่ะจอดบริเวณด้านนอกออกไปเพราะว่าเพิ่นจะเคลียร์พื้นที่แล้วค่ะ
โอ้ยมีแปลงผักด้วย <laughs> รู้สึกดีถ่ายรูปริมโขงกันดิ
โอ้ประกาศ
ยืนตรง
คณะกรรมการได้กินข้าวเปียกค่ะ
เดี๋ยวมุมไหนอะมุมนั้นแหละมุมนั้นแหละ
เอารีบเร่งได้ไว้นะคะตอนนี้หมอลำก็มาตั้งห้านแล้วเด้
เดี๋ยว ไม่ต้องไปลึกไม่ต้องไปลึก
ผู้ใดที่มาแล้ว
มานี่มาเลยมา มันได้ หนึ่งสองวัดแสงกันนะ
ขกช
โอเค
หนองคาย 328
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะ